คลิปนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าหน้าที่การงานของคุณในเดือนตุลาคม 2564 นี้จะเป็นยังไงกันบ้าง ไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับพบกันอีกครั้งกับช่อง YouTube นพนันทีวีนะครับในคลิปนี้เราก็จะมาดูคำทำนายเกี่ยวกับหน้าที่การงานของคุณนะครับว่าในเดือนตุลาคม 2564 นี้การงานของคุณเป็นอย่างไร โดยจะมีไพ่ให้เลือกทั้งหมด 3 ใบนะครับชอบใบไหนเลือกใบนั้นนะครับมีใบที่ 1 ใบที่ 2 ใบที่ 3 ท่านที่เลือกหมายเลขไหนนะครับก็ให้ดูคำทำนายตามหมายเลขนั้นนะครับจะเป็นการงานในช่วงเดือนตุลาคม 2564 นะครับ ท่านที่เลือกหมายเลข1ก็จะคือใบนี้ อันนี้คือหมายเลข2หมายเลข3นะครับเราจะมาเปิดคำทำนายสำหรับคนที่เลือกไพ่หมายเลข2ก่อนนะครับ ได้ไพ่อักษรรูนที่มีชื่อว่าเบอร์คาโนนะครับซึ่งเป็นรูนแห่งความเจริญงอกงามนั่นเองนะครับมาดูใกล้ๆกันนะครับ สำหรับหน้าที่การงานนะครับของคุณที่เลือกได้ไพ่เบคาโนนะครับก็จะหมายถึงว่ามีโอกาสได้เริ่มต้นงานใหม่นะครับเป็นไปได้ทั้งงานเดิมนะครับหรือว่าที่ทำงานใหม่หมายถึงว่าถ้าคนอยู่ที่ทำงานเดิมก็จะมีงานใหม่ๆเข้ามามีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาให้ต้องรับผิดชอบนะครับ สำหรับคนที่ตกงานก็มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นทำงานมีงานใหม่ให้เตรียมพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงนะคือเปลี่ยนแปลงไปในสิ่งใหม่ๆการนำเสนอผลงานที่ได้คิดไว้ก็จะสามารถที่จะผ่านฉลุยนะครับมีโอกาสได้นำเสนอผลงานที่ตัวเองคิดค้นขึ้นมาจะประสบผลสำเร็จสำหรับท่านที่ทำกิจการของตัวเองก็มีโอกาสที่จะนำเสนอผลิตภัณฑ์ใหม่ๆหรือสินค้าตัวใหม่ออกมามีการขยับขยายสาขาเปิดสาขาใหม่ก็สามารถที่จะทำได้เต็มที่เอาสิ่งผิดพลาดในอดีตมาเป็นบทเรียนแล้วเดินหน้าต่อไปได้เลยนะครับ ถ้างานที่ทำอยู่กำลังประสบปัญหาอยู่ก็มีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จในเร็ววันนะครับเพราะว่ามีโอกาส ดีๆกำลังจะเกิดขึ้นเกี่ยวกับหน้าที่การงานของคนที่เลือกได้หมายเลข2นะครับ ต่อไปจะเปิดที่หมายเลข1นะครับ สำหรับท่านที่เลือกไพ่หมายเลข1นะครับ ดูใกล้ๆกันนะครับคำทำนายนะครับ ได้อักษรรูนไลโดนะครับซึ่งเรียกว่าเป็นรูนแห่งการเดินทางการขับเคลื่อนการเคลื่อนย้ายนะครับการไปในสถานที่ต่างๆนะครับ สำหรับหน้าที่การงานของท่านที่เลือกหมายเลข1นะครับอักษรรูนไรโดนี้ก็จะบอกไว้ว่าในเดือนตุลาคม 2564 นี้การงานของคุณจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ บางครั้งปรับเปลี่ยนอย่างกระทันหัน ไม่ว่าจะดีขึ้นหรือเลวลงนะครับจะต้องตั้งตัวยอมรับสถานการณ์ให้ได้ความไม่แน่นอนในอาชีพนะครับเพราะไพ่ใบนี้คือไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันงานที่ทำอยู่ก็จะเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันแบบไม่ทันตั้งตัวจะมีอุปสรรคเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นเข้ามาแต่ว่าก็ถือว่าเป็นจังหวะในชีวิตที่ท่านที่เลือกหมายเลขหนึ่งนี้จะต้องฝ่าฟันไปได้ด้วยดีนะครับถือว่าเป็นบทเรียนเป็นประสบการณ์แห่งชีวิตเตรียมตัวรับกับการเปลี่ยนแปลงแบบไม่ทันตั้งตัวนะครับ ต่อไปสำหรับท่านที่เลือกไพ่หมายเลข3นะครับได้อักษรรูนที่มีชื่อว่าอันซูนะครับลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับซึ่งตัวนี้ก็คือรูนแห่งข้อมูลข่าวสารนะครับผู้รู้ผู้ให้หรือว่าเป็นรูนแห่งเทพเจ้านั่นเองนะครับ หน้าที่การงานสำหรับท่านที่เลือก ไพ่หมายเลข3อักษรรูนอันซูนี้นะครับหน้าที่การงานจะต้องออกแรงมากจึงจะประสบผลสำเร็จดังตั้งใจจะไม่ได้อะไรมาง่ายๆนะครับเป็นช่วงเวลาของการแก้ปัญหาจะมีอุปสรรคต่างๆเข้ามานะครับทั้งทางตรงทางอ้อม จะต้องแก้ไขด้วยสติปัญญาการทำงานอย่างมีแบบแผนห้ามใช้อารมณ์โดยเด็ดขาด การวางแผนอย่างรอบคอบก่อนลงมือทำจะทำให้เกิดความสำเร็จในหน้าที่การงานต่างๆงานทุกอย่างที่อยู่ข้างหน้าสามารถทำด้วยพลังจากภายในโดยที่เราอย่าไปเห็นแก่สิ่งที่เขามานำเสนอนะครับจะต้องใช้สติไตร่ตรองให้ดีจึงจะแก้ปัญหาได้ จงทำทุกอย่างด้วยใจแล้วจะโชคดีประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานตามที่คาดหวังไว้นะครับ ครับนี่คือ คำทำนายงานของคุณเป็นอย่างไรจากไพ่ใบที่คุณเลือกนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจด้วยนะครับไว้พบกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ